พยากรณ์ดวงชะตาราศีและลัคนาราศีมิถุนนะครับในเดือนกันยายน 2568 นะ ชาวราศีมิถุนครับหรือลัคนามิถุนครับผู้ที่มีดาวพฤหัสบดีนั้นทับลัคนาราศีอยู่นะครับจริงอยู่ว่าพฤหัสเนี่ยเป็นปราเกษตรคือไม่สมบูรณ์เนาะแต่ก็เป็นอุจจาวิราชเนาะก็ยังพอที่จะมีความสำเร็จหลงเหลืออยู่บ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าไงไม่ใช่ว่าความสำเร็จหลงเหลืออยู่สินะการเป็นอุจจาวิราชเนี่ยนะครับก็คือการก้าวเข้าสู่ความสำเร็จนะครับการก้าวสู่ความสำเร็จทำไงนะครับณตอนนี้คุณอาจจะอ่านเขียนเรียนหนังสือศึกษาอะไรบางอย่างอยู่หรือในเรื่องของการงาน คุณอาจจะมีการเตรียมงานเตรียมความพร้อมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการงานธุรกิจของคุณนะว่าคุณกำลังจะขยับขยายนะครับหรือว่าจะทำอะไรสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมานะซึ่งเป็นการเตรียมการที่ดีนะครับกำลังที่จะก้าวขึ้นสู่การเป็นมหาอุดนะครับ พฤหัสเนี่ยจะสถิต ย้ายนะครับเป็นมหาอุดนะก็คือในวันที่2ตุลาคมนะครับณขณะนั้นเนี่ยนะเดือนตุลาเนี่ยตอนนี้เดือนกันยานะครับสิงหากันยา เดือนตุลาเนี่ยจะเห็นน้ำเห็นเนื้อมากยิ่งขึ้นแล้วครับเพราะว่าพฤหัสจะเป็นมหาอุดนะอ่านเขียนเรียนหนังสืออะไรก็เข้าใจศึกษาศาสตร์ใหม่ๆศาสตร์เก่าๆศาสตร์อะไรก็เข้าใจลึกซึ้งไหลลื่นนะครับ ดาวความรู้เป็นมหาอุดนะแล้วดาวพฤหัสเนี้ยยังเป็นดาวการงานด้วยเพราะฉะนั้นการงานธุรกิจจะไหลลื่นมากๆในเดือนตุลาคม ในเดือนกันยายนเนี้ยนะครับกำลังก้าวเข้าสู่ความสำเร็จนั้นนะครับ แน่นอนครับอยู่ที่ตัวคุณเองด้วยนะดวงดาวบอกได้ก็คือเป็นแผนที่นำทางนะส่วน จะออกมาดีไม่ดีสำเร็จไม่สำเร็จเนาะดวงดาวบอกว่ามีเกณฑ์สำเร็จแต่สำเร็จ แค่ไหนอะไรยังไงก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ คนเราสำเร็จหมายถึงว่า คุณสำเร็จคุณทำงานคุณได้สตางค์สำเร็จเนี่ยสมมติได้ค่าจ้างมา100ก็ถือว่าสำเร็จ ได้ค่าจ้างมา10,000ก็ถือว่าสำเร็จได้ค่าจ้างมา100,000ก็ถือว่าสำเร็จเห็นไหมคือมันสำเร็จเหมือนกันมันได้มาเหมือนกันนะแต่วอลลุ่มของมันนะ มันไม่เท่ากัน ไม่เท่ากันก็อยู่ที่ตัวเรานะครับ คราวนี้เรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างส่อแววไปในทิศทางที่ดีแล้วนะ ส่อแววไปที่ทางที่ดีนะครับ อาจจะมีการ ริเริ่มหรือการ เตรียมตัวอะไรบางอย่างนะครับเพื่อที่จะไปจุดที่มันสำเร็จนะครับก็ให้คุณพยายามนะคุณอาจจะมีการเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนคู่สัญญาหรือว่าคู่ครองคนรักอาจจะมามีผลต่อในเรื่องของการงานอาชีพของคุณนะครับชาวลัคนามิถุนจะเป็นลักษณะนี้ คู่ที่แท้จริงเนี่ยนะครับจะต้องมีผลมีอิทธิพลกับเรื่องของการงานอาชีพของเรานะครับนะอย่างนี้จะถูกต้อง เรื่องการเงินเนี่ยนะครับนะช่วง ต้นเดือนเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับถือว่าดีนะครับแต่ว่ามันจะดีกว่านี้อีกมันจะดีกว่านี้อีกนะน่าอยู่ในเดือนตุลาคมใช่ไหมจะดีกว่านี้อีกนะช่วงนี้ก็กำลังมีวี่แววที่ดีมาแล้วนะครับอะไรที่สามารถ make money ได้ในอนาคตแล้วก็มี potential ก็คือหมายถึงว่ามีศักยภาพในการพัฒนาได้คือลงทุนแล้วมีโอกาสงอกเงยนะครับก็ขอให้คุณ เลือกสิ่งนั้นนะเวลาไปลงทุนนะไปซื้ออะไรก็ตามหรือจะลงทุนในหุ้นในอะไรก็ตามแต่นะครับนะดูแล้วเฮ้ยหุ้นตัวนี้ดูท่าทางมีศักยภาพในการที่จะเติบโตนะครับลงทุนได้เลย นะไม่ต้องกลัวเพราะเดี๋ยวดาวจะเป็นมหาอุดในเดือนตุลาคมนะครับเรารู้ดวงนี้ไม่กลัวทั้งสิ้นเลยนะ <laughs> ในการเกี่ยวกับการลงทุนนะ การเงินการทองก็ไม่แย่นะครับใช้ได้นะครับยังทำมาหาได้ทำมาหากินได้อยู่นะครับเรื่องการเงินการทองมีฟุกๆเข้ามาด้วยนะครับหมายถึงการรายได้อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ดีก็คือดาวประจำตัวเนี่ยนะครับในช่วงต้นเดือนก็จะเป็นราชาโชคนะและ มหาจักรด้วยนะครับก็คือความวิริยะอุตสาหะหรือความทุ่มเทเนี่ยมันจะนำพาให้เราประสบความสำเร็จด้านการเงินนะครับในช่วงต้นเดือนส่วน ในช่วงกลางเดือนจนถึงปลายเดือนเนี่ยก็ดีขึ้น เยอะเลยนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวเป็นมหาอุดเลยนะครับคุณอาจจะมีการเข้าไปเจรจานะครับสื่อสารนะครับการเจรจาสื่อสารการประสานงานต่างๆเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับใครที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสาร นะจะสื่อสารได้ดีประสบความสำเร็จทำงานเกี่ยวกับสื่อเนี่ยดีนะครับใครว่างงานอยู่อยากไปสอบสัมภาษณ์นะครับช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยไปสัมภาษณ์เนี่ยมีโอกาสผ่านสูงมากๆนะครับ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยตั้งแต่วันไหนนะครับก็คือต้องบอกว่าตั้งแต่วันที่11เลยนะครับ11กันยายนเลยนะครับดาวพุธก็จะยกเป็นมหาอุดนะก็โดดเด่นนะครับดาวประจำตัวราศีมิถุนนะครับ แข่งขันอะไรก็ไม่แพ้ นะ มิถุนบางคนเนี่ยอาจจะมีการไปเซ็นสัญญาหรือว่าไปซื้อ ทรัพย์สินนะครับเช่นเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยหรือยวดยานพาหนะด้วยนะใครอยากจะเปลี่ยนรถช่วงนี้ก็มีเกณฑ์เปลี่ยนได้สำเร็จนะครับหรือจะไปเปลี่ยน บางทีไปจดทะเบียนอะไรต่างๆเกี่ยวกับรถเงี้ยทำเกี่ยวกับเรื่องของธุระ นะเกี่ยวกับรถยนต์เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยเงี้ยไปทำได้นะครับในช่วงหลังวันที่11กันยายนเนี่ยดาวเอกสารนะ การเซ็นสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยเป็นมหาอุดเนี่ย ก็ทำแล้วสำเร็จนะครับใครอยากจะเซ็นสัญญาซื้อขาย รถลาบ้านช่องเงี้ยทำได้หลังวันที่11ดีมากๆนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเรื่อง ความรักความสัมพันธ์เนาะความรักความสัมพันธ์เนี่ยมิถุนเนี่ย คือไม่ต้องห่วง ดาวคู่ครองเนี่ยทับลัคนาราศีเนาะ แล้วเป็นอุจจาวิราช นะแต่ต้องยอมรับว่า ดาวเป็นอุจจาวิราชเนี่ยคือว่า ในสถานภาพเนี่ย มันดีนะมันกำลังจะดีขึ้นแต่ตอนนี้ก็ยังติดเล็กๆน้อยๆบางอย่าง นะครับอาจจะเป็นปัญหาเก่าเป็นเรื่องราวบางอย่างที่ไม่เข้ากันเรื่องของอุดมคติเรื่องของความคิดความอ่านเนี่ยไม่ตรงกัน นะครับเพราะดาวคู่ครองก็เป็นปะเกษตรอยู่เหมือนกันคือความไม่สมบูรณ์เนาะ บางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะทำตัวไม่ถูกใจเราไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้อะไรเงี้ยก็ให้ทำใจร่มๆทำใจเย็นๆนะครับคุณภาพดาวเป็นอย่างนี้คุณภาพดาวคือมันไม่สมบูรณ์นะตอนนี้เป็นปากเกษตร นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นอุจจาวิราชแสดงว่าความสัมพันธ์เนี่ยยังพอที่จะประคับประคองไปได้นะครับ เดี๋ยวเดือนตุลาคมเนี่ย ดาวคู่ครองเป็นมหาอุด และสถิตในเรือนการเงินด้วยนะครับดีไม่ดีคุณก็อาจจะโชคดีเกี่ยวกับคู่ครองแล้วก็ลามไปถึงเรื่องการเงินด้วยนะครับบางทีการเงินของคู่ครองอาจจะดีมากๆแล้วก็มีผลมาถึงเราเนาะสำหรับคนที่มีแบบ มีคู่แล้วจริงๆอ่ะ ไม่จำเป็นต้องมีคู่แล้วคนโสดก็ตามแต่นะครับคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบเจอคนที่เป็นแบบสายเปย์คนที่เขา support เราในเกี่ยวเรื่องการเงินด้วยนะครับโดยเฉพาะในเดือนตุลาคมจะเด่นมาก เดือนกันยาเนี่ยยังไม่ได้เด่นเท่าไหร่แต่เดือนตุลาคมจะเด่นมาก นะมีโอกาสได้ของขวัญจากแฟนนะมีโอกาสได้เงินจากแฟนอย่างนี้แล้วกันนะ ดาวคู่ครองเป็น มหาอุดในเรือนการเงิน แสดงว่าต้องเกี่ยวข้องกันเรื่องของแฟนกับเงินนะ <laughs> พูดแบบนี้ราศีมิถุนบอกว่าโอ้โหอาจารย์หนูขอ warp <laughs> ไปที่เดือนตุลาคมเลยได้ไหมอะไรเงี้ยใจเย็นๆ <laughs> ใจเย็นๆนะเดี๋ยวผ่านกันยายนไปได้ก่อนกันยาก็ไม่ได้แย่ กันยาเนี่ยดาวคู่ครองก็เป็นอุจจาวิราชก็ไม่ได้แย่นะครับอ่ะ ว่ากันไปนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพและโชคลาภเนี่ยนะครับสุขภาพเนี่ยในช่วง10 วัน 11 วันแรกเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของ ลำคอเรื่องของเสียงนะครับเรื่องของกระดูกกระเดี่ยวเรื่องของหลัง ต้องระมัดระวังนิดนึงนะปวดหลังบางทีทำงานทำอะไรก็ตามแต่ละก้มเยอะนะครับปวดหลังนะครับคือหรือจริงๆอาจจะเป็นเรื่องการปวดหัวนะหรืออะไรก็ตามแต่สามารถที่จะเจ็บป่วยได้ทุกรูปแบบเอางี้แล้วกันนะมันจะเกิดขึ้นช่วงต้นเดือนเนี่ยจนถึงช่วงประมาณวันที่10วันที่11เนี่ยนะครับสาเหตุที่เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยก็คือดาวพุธเนี่ยเล็งกับราหูคู่ศัตรูนะ เล็งกับดาวคู่ศัตรูแล้วราหูเนี่ยเขาเป็นดาว เจ้าเล่ห์นะเขาจะหลอกเราบางทีเนี่ยเฮ้ยเราไป เจ็บหลังอย่างนี้แต่จริงๆปัญหาไม่ได้อยู่ที่หลังปัญหาอาจจะอยู่ที่อื่นที่ เช่นเราอาจจะแบบเฮ้ยไม่ได้มีอะไรมากระทบกระเทือนที่หลังโดยตรงแต่ปัญหาอาจจะเกิดจากการที่เรา ออกกำลังกายผิดท่า นะครับผิดท่า ผิดรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยหรือนอนผิดท่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ ไปแบบโดนอะไรกระแทกที่หลังโดยตรงนะแต่ว่ามันเกิดจากการออกกำลังกายที่ผิดท่าผิดวิธีนะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ หรือบางทีเนี่ย คุณไปเจ็บป่วยในเรื่องของ การเจ็บคอแล้วกันอย่างนี้ง่ายๆการเจ็บคอนะครับคออักเสบอะไรพวกนี้ เสียงไม่มีพูดไม่ได้เสียงแหบอะไรเงี้ย บางทีเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากการแบบ เจ็บป่วยที่คอโดยตรงแต่อาจจะเกิดขึ้น จากอะไรที่มันเป็นทางอ้อม ทางอ้อมนะครับราหูเขาจะหลอกลวงก็จะซิกแซกพลิกแพลง นะครับมันจะไม่ได้แบบมาแบบตรงๆทื่อๆนะ เพราะนั้นเนี่ยอะไรที่เป็นมูลเหตุทำให้เจ็บป่วยได้ ต่างๆนานาเนี่ยคุณก็พยายามเลี่ยงๆนิดนึง นะครับเช่นแบบ ที่เสียงแหบเพราะอะไรบางทีอาจจะไม่ใช่ได้เจ็บป่วยตรงๆอาจจะว่าเสียงแหบเพราะว่าฉัน ไป ดูคอนเสิร์ตมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นึกออกปะ ก็คุณก็สามารถไปดูคอนเสิร์ตแล้วแบบว่าไม่ต้องอินกับมันมากได้อะ <laughs> คือมันจะได้ไม่เจ็บคอนึกออกมา มันจะเป็นอะไรที่เป็นทางอ้อมกันแบบนี้นะราหูนะเขาจะหลอกลวงเราตลอด <laughs> นะครับสุขภาพจะอยู่ที่ประมาณนั้นแต่ข่าวดีก็คือหลังวันที่11เนี่ย นะครับดาวประจำตัวเนี่ยก็เคลื่อนหนีนะครับหนีดาวคู่ศัตรูออกไปนะครับเคลื่อนไม่ได้เล็งกับราหูแล้วนะก็คุณภาพดาวดีขึ้นสุขภาพก็จะดีขึ้นตามมาด้วยนะครับการเจ็บป่วยต่างๆ <coughs> พูดถึงการเจ็บป่วยไอเลยนะครับ การเจ็บป่วยต่างๆก็จะหายดีขึ้น ปรับตัวไปทางที่ดีขึ้นนะครับเจ็บป่วยจะเบาบางลงนะ เห็นไหมเจ้ากรรมนายเวรเยอะเลยพูดเรื่องการเจ็บป่วยนะครับ ไอเลยทันทีนะครับเป็นแบบนี้ประจำนะ มิถุนนะครับเรื่องโชคลาภของราศีมิถุนเนี่ย นะครับในเดือนกันยายนต้องบอกอย่างนี้เนาะอังคารเนี่ยดาวโชคลาภเนี่ยนะครับเขาก็ หลุดจากการเล็งกับคู่ศัตรูไปแล้วนะครับอังคารเนี่ยเขายกย้าย ในวันที่12กันยายนนะครับ แต่ว่าย้ายเขาเป็นปะเกษตรเนาะดาวโชคลาภไปเป็นปะเกษตรก็คือไม่ค่อยจะสมบูรณ์ ดาวโชคลาภอีกดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์นะครับปรากฏว่าดาวศุกร์เนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกก็เป็นราชาโชคนะ แต่คราวนี้เขาโยกกับมฤตยูเนาะมันอาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบ เด่นอะไรมากนักนะครับแล้วก็ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยปรากฏว่าดาวศุกร์เนี่ยก็ ยกไปเล็งกับดาวเสาร์ด้วยนะครับ ก <laughs> ลายเป็นคู่เสียทรัพย์ซะอีกทั้งที่เป็นปฐมเกณฑ์นะแต่ว่าเป็นดาวคู่เสียทรัพย์นะในแง่ของการที่ได้เงินมาเนี่ยมันมีโอกาส ที่จะ ได้มาเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่คุ้มนะเช่นถ้าเกิดโชคลาภเนี่ยคุณได้โชคเนาะคุณถูกหวยเนาะแต่ว่ามันอาจจะไม่ cover อ่ะอาจจะไม่ cover คือถูกน้อยกว่าที่ซื้อนะครับมันอาจจะต้องซ่อมกันไปนะครับหรือคุณถูกหวยหนึ่งนะครับคุณอาจจะไปเสียอีกหวยหนึ่งก็ได้นะประมาณนี้ก็คือดาวโชคลาภเนาะเป็นปฐมเกณฑ์คือมันจะได้มาแต่เขาเล็งกับดาวคู่ศัตรูแสดงว่าก็มีเกณฑ์เสียไปไงใช่ป่ะเพราะนั้น manage ให้ดี <coughs> นะครับบางทีอาจจะแบบได้ไม่คุ้มเสียเอางี้ดีกว่าดาวโชคลาภเนาะเป็นแบบนี้ในเดือนกันยายนนะครับถ้าให้ดีก็พักๆ <laughs> พักๆไปนะช่วงดวงไม่ดีก็เอาลุ้นแค่เบาๆบางๆเอาพอที่แบบ เราแบกรับความเสี่ยงได้จะดีกว่านะครับ นี่ก็คือดวงชะตาราศีและลัคนาราศีมิถุนในเดือนกันยายน68ครับ